สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮายินดีต้อนรับสู่อีสานนิทานก้อม เรื่องเล่ามาจอกมาแจก เรื่องเล่าปอกปอกแปะแปะมาฟังมาม่วนนำกันครับ มีเด็กน้อยอยู่สามคนพากันไปหาแนวกินอยู่ทงไฮทงนาย่างหลายก็เมื่อยซะแล้ว เลยพากันพักเถียงนาเถียงนาอันนี้ก็เลี้ยงไก่ไว้หลายคักบาดนี้ บักสามสิงก็พากันเมื่อยพากันหิวก็เลยอยากกินต้มไก่
มึงอยากกินต้มไก่คือกูบ่
เอาเถอะแม่แหลงต้มฮ้อนๆสดโก้เบิ่งกันนะเพื่อน
ว่าแล้วก็บ่รอช้าบักสามสิงก็พากันไล่จับไก่
คืบจ่าคืบเอาแม่แหลงเอาแม่แหลง
ห่วยมาไว้ตายมันแท้ไก่หือจรวดนี่
พากันไล่จับไก่อยู่โดนเติบก็ได้ไก่มาพอแต่ได้ไก่มาก็บ่เว้าลำทำเพลง บักหนึ่งถอนขน บักหนึ่งดังไฟ บักหนึ่งก็เตรียมเครื่อง แต่ในระหว่างต้มไก่ บักอันหนึ่งก็ย่านมีคนมา เดี๋ยวถูกจับได้ว่าลักไก่ก็เลยบอกหมู่
แบ่งหน้าที่กันดีกว่าเฮากูต้มไก่ส่วนมึงปีนต้นไม้เด้อเบิ่งต้นทางหามีคนมาให้มึงฮ้องมาบอกหมู่เด้อเพื่อนว่าคนคนคน
ได้เลยหมอหมูเซียวเพื่อนบ่มีปัญหาไว้ใจกูได้
ว่าแล้วก็บ่รอช้าปีนขึ้นต้นไม้เบิ่งต้นทาง เวลาก็ผ่านไปต้มไก่ก็ใกล้สุก สีสันเป็นตาแซ่บน้ำก็เดือดฟดๆโอ้ บักอยู่เทิงต้นไม้บาดเหลียวลงมา เห็นต้มไก่เดือดน้ำสิล้นหม้อตกใจเลยฟ้าวเอิ้นบอกหมู่
สู้คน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 
พอแต่พวกนี้ได้ยินว่าคนคนคนเท่านั้นก็พากันขวมหม้อต้มไก่แล่นหนีไวบักคัก บักอยู่เทิงกกไม้เห็นหมูแล่นบัดนี้กระโตนกกไม้แล่นนำหมูพอแล่นมาไกลเติบก็เลยหยุดถามกัน
มึงแล่นหนีอีหยังแหลง
กะมึงน่ะตัวบอกหมู่ว่าคนคนคนกูกะแล่นน่ะแล้ว
โอ้ยหาสูเอ้ยกูบอกสูให้คนหมอต้มไก่บ่แม่นว่าเห็นคนมากูคือสิได้ต้มไก่แท้เนาะพอนี่เมื่อยก็เมื่อยหิวก็หิวต้มไก่ก็บ่ได้กิน
มื้อนั้นเด็กน้อยสามคนก็พากันย่างกลับบ้านแบบหิวหิวย้อนว่าคนคนคน อีสานนิทานก้อมเรื่องคนคนคนก็จบลงเพียงแค่นี้ อีสานนิทานก้อมเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่าไก่ลักมักบ่ดี ว้ายเว้าเล่น นิทานก้อมเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า ฟังให้ได้ศัพท์เสียก่อน ค่อยนำไปใช้เด้อพี่น้อง พ้อกันเรื่องหน้าฟ้าใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้อีสานนิทานก้อมลาก่อน สวัสดีครับ